สวัสดีครับ เวลาไปร้านชาบูหรือร้านหมูกระทะเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนเลยต้องเคยสั่งไอ้เจ้าเนื้อปลาสีขาวๆนุ่มๆที่อยู่ในเมนู ถูกไหมครับ แล้วเคยเอะใจสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้ปลาที่เราเรียกกันติดปากว่าปลาดอลลี่เนี่ย ตัวตนที่แท้จริงของมันคือปลาอะไรกันแน่ โอ้โห ชื่อนี้เราเจอกันบ่อยมากเลยนะ ทั้งปลาดอลลี่ ทั้ง Dory Fish คือฟังแล้วมันดูพรีเมียมมากเลยอะเหมือนเป็นปลานำเข้าจากทะเลลึกอะไรแบบนั้นเลยใช่ไหมล่ะครับ เอาละครับ ทีนี้แหละ ได้เวลาที่เราจะมาไขความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชื่อเท่ๆ ชื่อนี้กันแล้ว และนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ ปลาดอลลี่ที่เรากินกินกันอยู่น่ะ จริง ๆ แล้วมันคือปลาสวายครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิดหรอกครับ ปลาสวายนี่แหละ ปลาน้ำจืดที่หาได้ง่าย ๆ ในบ้านเราเลย สรุปให้เข้าใจง่าย ๆ อีกทีนะครับ คือมันไม่ใช่ปลาทะเลนำเข้าราคาแพง ๆ เลย แล้วก็ไม่ใช่เจ้าปลาสีฟ้าจากในหนังเรื่อง Finding Dory แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือปลาสวายปลาน้ำจืดบ้านๆเรานี่เอง อ่าพอรู้แบบนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมล่ะ ถ้ามันคือปลาสวายแล้วทำไมต้องไปเรียกมันว่าดอลลี่ด้วยคำตอบของเรื่องนี้ทั้งหมด มันอยู่ในโลกของการตลาดล้วนๆเลยครับ ใช่เลยครับ เหตุผลมันก็ง่าย ๆ แบบนั้นแหละครับ การตลาดมันเป็นกลยุทธ์ที่ต้องการจะอัปเกรดภาพลักษณ์ของปลาชนิดนี้ ให้มันดูน่าสนใจ ดูมีมูลค่าสูงขึ้น ในสายตาของผู้บริโภคอย่างเราๆนี่แหละ เรามาลองไล่เรียงเส้นทางการแปลงโฉมของมันกันหน่อยดีกว่า คือมันเริ่มจากปลาสวายธรรมดาธรรมดาที่เลี้ยงในฟาร์มบ้านเรานี่แหละครับ จากนั้นก็ถูกส่งไปแปรรูปเป็นชิ้นเนื้อสวยๆ ส่วนใหญ่จะทำกันที่โรงงานในเวียดนาม แล้วก็ตรงนั้นแหละครับที่มันถูกตั้งชื่อใหม่ให้ดูอินเตอร์ว่าดอรี่หรือดอลลี่เพื่อการส่งออก พอชื่อนี้ฮิตติดตลาดแล้ว ร้านอาหารในไทยก็นำชื่อนี้มาใช้ตามๆกัน จนสุดท้ายมันก็กลายเป็นชื่อที่ทุกคนคุ้นหูกันไปเลย โอเค เพื่อให้ทุกคนเคลียร์กันแบบสุดๆ ไปเลยนะ เรามาทำความรู้จักกับปลาที่ชื่อว่าดอรี่ตัวจริง เสียงจริงกันดีกว่าครับว่าหน้าตาเป็นยังไง สำหรับปลาดอรี่ของแท้ในธรรมชาตินะครับ พวกนี้จะเป็นปลาทะเลน้ำลึกเลยนะ อย่างเช่นปลาจอห์นโดลี่ หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ ก็เจ้าปลาบลูแทงในหนังนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกนี้เป็นปลาที่ราคาแพงมาก และบอกเลยว่าไม่มีทางหาเจอในเมนูร้านชาบูบุฟเฟ่ทั่วไปแน่นอนครับ แล้วพอรู้ความจริงแบบนี้แล้วปลาสวายมันยังน่ากินอยู่ไหมหรือว่ามันไม่ดีกันแน่ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของปลาชนิดนี้กันแบบรอบด้านเลยดีกว่า เอาจริงนะครับ ปลาสวายเนี่ยข้อดีของมันก็มีเยอะเลยนะ ทั้งโปรตีนสูง ไขมันก็ต่ำ ราคาเนี่ยสบายกระเป๋ามาก เนื้อก็นุ่มละมุนลิ้น แถมยังมีโอเมก้า สาม ที่มีประโยชน์ด้วยนะ แต่มันก็มีข้อที่ต้องระวังอยู่บ้างเหมือนกันครับ หลักๆก็คือเรื่องคุณภาพของฟาร์มที่เลี้ยงเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไป ซึ่งบางทีก็อาจจะทำให้เนื้อปลามีกลิ่นดินติดมาบ้าง เพราะฉะนั้นข้อแนะนำที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าจะเลือกทานปลาชนิดนี้ ก็พยายามเลือกซื้อจากยี่ห้อหรือแหล่งผลิตที่เราเชื่อถือได้หน่อย อย่างน้อยก็จะได้มั่นใจในเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยได้มากขึ้นครับ มาถึงตรงนี้สรุปกันอีกครั้งให้ชัดๆเลยนะครับ ปลาสวายหรือที่มีชื่อทางการค้าว่า Pangasius เนี่ย มันคือปลาน้ำจืดที่ถูกแปลงโฉมด้วยพลังของการตลาด จนกลายมาเป็นชื่อสุดเก๋อย่างปลาดอลลี่ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเองครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชื่อปลาดอลลี่ครับ ทีนี้พอความลับถูกเปิดเผยออกมาหมดแล้ว มันจะเปลี่ยนมุมมองเวลาที่เห็นชื่อปลาชนิดนี้ในเมนูอาหารครั้งต่อไป บ้างหรือเปล่าครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ